ผมก็เบาใจเลยครับ วันนี้ไม่ว่าไม่ได้มาเทศก็พระขี้โรค
อ่า
เดี๋ยวผมไหลไปไหลไปอาจารย์หนอกตายคาธมาศเขาจีว่าโอ้พระองค์นี่เนาะรู้ว่าท่านป่วยอยู่เทๆก็ทำให้ท่านตายจะจีว่าอย่างนี้อีก
เขามนมาเทศไม่ใช่มนมาตีกัน
เอาจักแล้ว
อืมมันไม่มีใครตายใครเป็นดอก
ครับครับ
เออ
ยังงั้นจีได้สบายใจ
ถ้าเขามนมาตีกันนั่นไม่แน่
เอา
ไอ้หมูใหญ่ๆพอปันท่านนี่จะเอาให้พอปันทิ้งฝักเน่าทีเดียวแหละ
โอ้เจ้ากับคนอายดอกโยมเอ้ยแลดูเอาเถอะ
ทำไม
เตี่ยคอรอพอปันมาขามขอเดี๋ยวก็หวานเลย
อาจารย์
เป็นไงครับ
ไอ้หมูยาวๆบางทีไม่มีประโยชน์เด้
เอาว่างั้นนี่
เอ้าไอ้หมูมีประโยชน์นี่มีแต่ไอ้หมูโคโลเคเลนี่เด้
อะไรโคโลเคเลมันมีประโยชน์ผมนี่ไม่เคยเห็นจากที่ดอกนะ
เคยเห็นหน่วยมะขามป้อมไหม
เอ้าก็เคยกินนั่นแล้ว
หน่วยมันยาวหน่วยมันสั้น
หน่วยมันเป็นกลมๆดอกครับ
มันไม่ได้ยาวเด้
มันไม่ได้ยาวดอก
อ่ามันเป็นยาดอกนาครับมะขามป้อม
เอ้าใช่นี่
ครับ
ครับครับ
เป็นยาสมอนี่เคยเห็นหน่วยมันไหม
ก็เป็นกบกบปอมๆคือกัน
หน่วยมันยาวหน่วยมันสั้น
มันก็สั้นนั่นแล้ว
เป็นยาดอกนาครับไอ้หมูน้อยๆป้อมๆนี่อย่าไปเที่ยวทำเหล่นกับมันครับ